สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำเครื่องขูดหินปูนนะครับของ PEARL นะครับ ส่วนประกอบนะครับของเครื่องขูดหินปูนก็จะมีในส่วนของตัวตู้นะครับ ด้านหน้าตู้นะครับจะเป็น ประตูให้เปิดออกมาได้นะครับไว้สำหรับ ใส่ถังน้ำ นะครับจะมีถังน้ำต่อเข้ากับ ตัวปั๊มน้ำนะครับเพื่อดูดน้ำ เข้ามายังสายนี้ เข้าไปยังสู่ตัวเครื่องขูดหินปูนนะครับ ถังน้ำเราสามารถเก็บไว้ที่ด้านในตู้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวตู้จะเป็นลักษณะของตู้ไม้อัดนะครับแข็งแรง แล้วก็จะมีล้อเลื่อนด้านล่างนะครับให้สามารถเลื่อน เคลื่อนที่ไปตรงตำแหน่งที่เราต้องการใช้ทำงานได้นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของตัวเครื่องขูดนะครับ ตัวเครื่องขูดจะเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยม ตามรูปอย่างนี้เลยนะครับจะมีสาย นะครับติดมาด้วยสายนี้จะเป็นสายสำหรับต่อเข้าไปยังตัว ด้ามขูดหินปูนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของด้ามขูดหินปูน เข้ามาให้ร่วมด้วยนะครับ จะมีในส่วนของฟุตสวิตช์นะครับเป็นสวิตช์เท้าไว้สำหรับเหยียบใช้งานเวลาที่เราจะต้องการทำการขูดหินปูนนะครับ ตัวสายจะต่อเข้าไปยังด้านหลังของเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีสายไฟนะครับ ที่ใช้เสียบปลั๊กนะครับเพื่อให้เครื่องขูดหินปูนทำงานนะครับ ในส่วนของด้านหลังเครื่องนะครับ จะเป็นลักษณะตามนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นสาย สายไฟนะครับที่จะต่อเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ ส่วนสายตัวนี้นะครับจะเป็นสายของตัวฟุตสวิตช์ นะครับ แล้วก็ส่วนสายนี้นะครับจะเป็นสายสำหรับสายไฟเชื่อมต่อเข้าไปยัง ตัวปั๊มน้ำด้านล่างนะครับ แล้วก็นี้ก็จะเป็นสายของ ตัวต่อ ตัวด้ามขูดหินปูนนะครับ แล้วก็ตัวสีทองนี้นะครับที่เป็นลักษณะของข้อต่อนี้จะเป็นข้อต่อสำหรับต่อสาย น้ำนะครับเพื่อทำการส่งน้ำจากถังน้ำนะครับปั๊มน้ำขึ้นมาเข้ามายังท่อนี้แล้วก็เข้ามาสู่ตัวเครื่องขูดหินปูนนะครับ ส่วนของด้านหน้าเครื่องนะครับจะมีปุ่มด้วยกันอยู่สามปุ่มนะครับ ปุ่มแรกนะครับจะเป็นปุ่ม power เปิดปิดเครื่องนะครับ เมื่อทำการเปิดเครื่องจะเห็นลักษณะของไฟสีเขียวนะครับขึ้นที่ตำแหน่งนี้นะครับ ต่อมาอีกสองปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มหมุนนะครับ ปุ่มแรกนี้จะปรับระดับความสั่นความถี่ของตัวหัวขูดหินปูนนะครับ ก็คือจะปรับตั้งแต่ระดับเบาสุดจนถึงระดับ สั่นแรงสุดนะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มปรับระดับน้ำ ปริมาณน้ำที่จะออกมา จากตัวหัวขูดหินปูนนะครับ ก็จะแบบตั้งแต่ระดับต่ำสุด อยู่ด้านนี้นะครับต่ำสุดจนถึงระดับมากสุดทางด้านนี้นะครับ ต่อไปจะเป็น วิธีการต่อนะครับตัวสายน้ำนะครับจาก ตรงถังน้ำที่อยู่ด้านในนี้นะครับเข้าไปยังตัวเครื่องขูดหินปูนด้านบนนี้นะครับ ตรงถังน้ำนะครับจะมีลักษณะตัวปั๊มน้ำต่ออยู่ที่ด้านนอกของถังนะครับตัวปั๊มน้ำก็จะมีเป็นสายสีขาวนี้เป็นสายน้ำ นะครับเพื่อทำการปั๊มดูดน้ำจากในถังนี้เข้ามายังตรงสายนี้แล้วก็เข้าไปยังสู่ตัวเครื่องนะครับกับสายสีดำอันนี้จะเป็นสายไฟนะครับเพื่อ ทำการต่อเชื่อมเข้ากับสายไฟที่มาจากตัวเครื่องขูดหินปูนนะครับเมื่อเครื่องขูดหินปูนทำงานจะส่งสัญญาณไปยังตัวปั๊มน้ำให้ปั๊มน้ำทำการดูดน้ำเข้ามายังสายเพื่อเข้ามายังตัวเครื่องขูดหินปูนนะครับ ตัวสายนะครับทั้งสองสายด้านนี้นะครับ จะ ออกมาที่ด้านหลัง นะครับของตัวเครื่องขูดหินปูนนะครับ จะลักษณะสายสีขาวอันนี้คือสายน้ำนะครับส่วนอันนี้จะเป็นสายสายไฟนะครับสีดำ การต่อนะครับ ให้นำสายสีขาวอันนี้นะครับสายน้ำเนี่ยครับ มาต่อที่ตรงตำแหน่ง ตรงข้อต่อที่เป็นทองเหลืองตรงนี้นะครับ การต่อนะครับให้นำ ตัวน็อตทองเหลืองตรงนี้ ออกก่อนนะครับ จากนั้น นะครับให้ นำ สายน้ำสีขาวเนี่ยครับ เข้าไปยังตรงรูของน็อตทองเหลืองที่เราถอดออกมานี้นะครับ เมื่อเรา สวมน็อตทองเหลืองลงไปที่ยังสายน้ำแล้วให้เอาสายน้ำต่อเข้าไปยัง ตรงตำแหน่งรูตรงนี้เลยครับ เมื่อเราต่อสายน้ำจนแน่นสนิทแล้วนะครับให้ เลื่อนตัวน็อตทองเหลืองตรงนี้นะครับ เข้ามาหมุนล็อกกับตรงเกลียวทองเหลือง นะครับเพื่อให้สายน้ำ ตรงนี้ล็อกแน่นต่อเข้ากับตัวเครื่องขูดหินปูนนะครับ เมื่อเราต่อสายน้ำแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะต่อสายไฟนะครับ จากตัวเครื่องขูดหินปูนต่อเชื่อมเข้ากับตัวสายไฟที่มาจากปั๊มน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของสายไฟนะครับ ที่ออกมาจากตรงเครื่องขูดหินปูนนะครับ แล้วก็ให้เราทำการต่อเชื่อมกับตัวสายไฟนะครับ ที่มาจากปั๊มน้ำด้านล่างนะครับ จะเห็นลักษณะของข้อต่อนะครับ ที่จะเป็นรูป ตัว ที ประมาณนี้นะครับ ให้ นำด้านที่เล็กกว่านะครับ ต่อเข้าไปยังตัวด้านที่ใหญ่กว่า นะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการเติมน้ำ นะครับ เข้าไปยังถังน้ำตรงนี้นะครับ ระดับน้ำที่จะเราจะเติมเข้าไปในถังนะครับ ให้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งในสี่ ถึงหนึ่งในสามของตัวถังนะครับ ก็พอหลังจากเติมน้ำนะครับให้ระดับน้ำนะครับ ท่วมในตำแหน่งของ ท่อที่ต่อเชื่อมอยู่กับตัวปั๊มน้ำด้านนอกนะครับ เมื่อเราเติมน้ำเสร็จแล้วก็ให้นำตัวถังนะครับ เข้าไว้ที่ด้านในนะครับ แล้วก็ ปิดตู้ได้นะครับ เมื่อเรา ต่อสายน้ำจากตัวถังที่มีปั๊มน้ำเข้าไปยังที่ด้านหลังเครื่องลงส่งต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะมาทำการ ต่อ ตัวหัวขูดหินปูนเข้าไปยังตัว ด้ามตรงนี้นะครับ เพื่อเริ่มใช้งานนะครับ การต่อนะครับ ตัวหัวขูดหินปูนอันนี้นะครับ สามารถเอาไปเข้าออโตเคลฟได้ นะครับ ในกรณีที่ทางคุณหมอต้องการใช้ ฆ่าเชื้อตัวขูดหินปูนด้วยการออโตเคลฟสามารถนำเข้าออโตเคลฟได้นะครับ การต่อนะครับ จะมีลักษณะของแหวนสีส้มแดงตรงนี้นะครับ ให้ใส่เข้าไปยังด้ามนะครับ จน ให้แหวนสีส้มแดงเนี่ยครับ อยู่ทางด้านในด้ามเลยแบบนี้นะครับ จนสุด แบบนี้เลยนะครับ ก่อน เริ่มใช้งานนะครับ ให้ทำการเปิดเครื่อง นะครับ พอเราเปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับถ้าเราเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับว่าตัว สายน้ำสายไฟจากถังน้ำนะครับต่อเข้าไปยังตัวเครื่องขูดหินปูนเรียบร้อยหรือยังนะครับ แล้วก็ทำการเสียบปลั๊กอะไรเรียบร้อยหรือยังไฟตรงตำแหน่งเปิดนี้ขึ้นหรือยังนะครับ เมื่อทำการเช็คแล้วนะครับ ให้ทำการทดลองนะครับเหยียบฟุตสวิตช์นะครับแล้วดูว่าตัวปั๊มกับตัวเครื่องทำงานหรือยังนะครับ นะครับจะมีเสียงลักษณะของปั๊มนะครับทำการปั๊มน้ำเข้ามาอยู่นะครับในเริ่มแรกนะครับตัวน้ำที่อยู่ในถังนะครับจะยังไม่ได้ปั๊มน้ำเข้าสายนะครับเมื่อเราเปิดเครื่อง น้ำถึงจะเริ่มปั๊มจากทางถังเข้ามายังตัวเครื่องซึ่งจะต้องรอเวลาสักพักนะครับเพื่อให้ตัวน้ำจากถังนะครับเข้ามายังตัวเครื่องแล้วออกมายังตรง หัวต่อ หัวขูดหินปูนอันนี้นะครับ เมื่อเราเห็นลักษณะของน้ำที่ออกมายังตัว ด้ามต่อหัวขูดหินปูนนี้แล้วนะครับก็แสดงว่าตัวระบบทำงานตามปกตินะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราทำการเทสแล้วว่าน้ำออกมาอย่างตรงด้ามหัวขูดหินปูนแล้วนะครับให้เราทำการใส่หัวขูดหินปูนเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ ทำการปรับระดับน้ำ นะครับให้อยู่ช่วงระดับกลางๆนะครับ ความถี่ก็ระดับกลางๆนะครับเพื่อทดลองเทสนะครับ ก็ ต่อไปนะครับให้สังเกตตรงปลาย ของตัวหัวขูดหินปูนนะครับปลายจะมีลักษณะเป็นสองปลายนะครับมีด้านบนที่เป็นปลายสั้นกับด้านยาว ด้านล่างตรงนี้นะครับ ด้านบนจะเป็นปลายที่จะเป็นลักษณะของท่อน้ำนะครับตัวน้ำที่มาจากถังน้ำที่ปั๊มขึ้นมาเข้ามายังตัวเครื่องขูดหินปูนนะครับก็จะวิ่งมาและออกมายังตรง ปลายตรงด้านท่อด้านบนนี้นะครับ ส่วนด้านล่าง นะครับที่เป็นลักษณะ ปลายยาวกว่าแหลมกว่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวปลายของหัวขูดนะครับที่จะทำหน้าที่สั่นสะเทือนในการกระเทาะขูดหินปูนนะครับ ตรงน้ำที่มาจากท่อด้านบนนะครับจะไหลเข้าไป กระทบกับทางปลายด้านล่างนะครับที่เกิดการสั่นและจะทำให้การตีน้ำออกมาเป็นละอองฝอยนะครับ พยายามให้ปลายท่อด้านบนตรงนี้นะครับ ต่อชนเข้ากับตรงปลายด้านล่างที่ไว้ขูดนะครับกรณีที่ท่อน้ำนะครับ หันมาอยู่ทางด้านข้างของท่อ ของปลายที่เอาไว้ขูดนะครับจะทำให้ตัวน้ำนะครับไม่โดนถูกตัวปลายขูดหินปูนด้านล่างนะครับตีน้ำออกมาเป็นละอองฝอยนะครับเพราะฉะนั้นน้ำที่ออกมาจะเป็นลักษณะเป็นน้ำไหลออกมาเป็นแนวตรงเลยโดยที่ไม่โดยที่จะไม่มีการตีเป็นละอองฝอยนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าเอาปลายไว้ด้านข้างแล้วนะครับพอเวลาน้ำออกมาจะเป็นลักษณะไหนนะครับ จะเห็นว่าลักษณะน้ำจะมาเป็นไหลเป็นเส้นตรงนะครับไม่ได้เป็นลักษณะ ของละอองฝอยนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดสมมติว่าเป็นลักษณะนี้เราควรจะ ทำการดึงนะครับตัวท่อน้ำนะครับให้ตรงกับตำแหน่ง ของตัว ปลายด้านล่างที่เอาไว้ขูดหินปูนนะครับเพื่อให้น้ำที่ไหลมากระทบกับตรงปลายด้านล่างที่เกิดการสั่นและทำให้เกิดการตีน้ำออกมาเป็นละอองฝอยนะครับ จะเห็นลักษณะของที่ว่าถ้าน้ำนะครับท่อน้ำตรงกับตัวหัวขูดหินปูนด้านล่างนะครับตัวหัวขูดหินปูนเมื่อเกิดการสั่นก็จะทำการตีน้ำออกเป็นละอองฝอยแบบนี้นะครับ นะครับเท่านี้ก็จะเป็นลักษณะการใช้งานเบื้องต้นของการขูดหินปูน นะครับ โอเคครับหลังจากการใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นำหัวขูดหินปูนนะครับออกจากตรงด้าม นะครับ และทำการเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวด้ามนะครับให้ สามารถม้วน นะครับแล้วก็ วางตรงส่วนที่เป็นตำแหน่งหัว ไว้ที่ตรงแท่นวางด้านข้างตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของฟุตสวิตช์ นะครับ ให้เราทำการม้วนเก็บ ให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ทำการปิด ระดับน้ำนะครับ ปิดวาล์วน้ำรวมถึงปิด ปุ่ม power นะครับ แล้วก็ทำการปิดสวิตช์ รอสักพักหนึ่งเมื่อเราทำการปิดสวิตช์แล้วไฟสี เขียวตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ ในส่วนของสายไฟนะครับก็ทำการถอดเก็บให้เรียบร้อยนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นสายของฟุตสวิงนะครับแล้วก็ทำการม้วนเก็บให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของสายน้ำสีขาวนี้นะครับให้เช็คทุกครั้งหลังการใช้งานนะครับว่ามีการหัก งอหรือโดนทับณตำแหน่งไหนบ้างนะครับ เพราะว่าในกรณีที่ถ้าสายน้ำมีการหักงอหรือว่ามีการกดทับอาจจะทำให้สายยางขาดรั่วนะครับทำให้น้ำที่เราต้องการปั๊มออกมาจากตรงถังมายังสายจะรั่วออกไปได้รวมถึงอาจจะทำให้ นะครับน้ำติดขัดอยู่ในตรงที่เป็นส่วนข้อพับข้องอทำให้ปริมาณน้ำที่ออกมายังหัวขูดหินปูนนะครับมีปริมาณ น้อยนะครับอาจจะส่งผลให้ ด้ามขูดหินปูนเกิดการร้อนได้เนื่องจากมีน้ำเข้าไปเลี้ยงตรงที่ด้ามไม่พอนะครับ แล้วก็เมื่อทำการถอด ถอดปลั๊กออกม้วนเก็บสาย ด้ามขูดหินปูนลงถึงสายฟุตสวิตช์เรียบร้อยแล้วก็ทำการเช็ดทำความสะอาดตัวเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวขูดหินปูนคุณหมอก็หลังจากใช้งานก็สามารถที่จะเอานำไปออโต้เคฟ นะครับได้พอจะเริ่มใช้งานคุณหมอก็นำหัวขูดหินปูนเข้ามาใส่ยังตรงด้ามขูดหินปูนใหม่นะครับ ในส่วนของถังน้ำนะครับ ถ้าไม่มีการใช้งานแล้วนะครับ ให้เทน้ำทิ้งนะครับ ไม่ควรจะ ให้มีน้ำทิ้งไว้อยู่ในถังนะครับเนื่องจากว่า อาจจะมีฝุ่นละอองหรือว่าเศษอะไรเข้าไปยังในน้ำนี้และส่งผลให้เวลาที่เราเริ่มใช้งานเราใช้ปั๊มน้ำดูดน้ำมาในถังถ้ามีเศษฝุ่นละอองอะไรอาจจะส่งผลให้ปั๊มน้ำอุดตันได้ นะครับ เมื่อเราทำการเทน้ำเสร็จแล้วนะครับก็ทำการใช้ผ้า แห้งนะครับเช็ดตัวถัง ให้แห้งสนิทนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำถังใส่เข้าไปด้านในแล้วก็ปิดตู้ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของตัวหัวขูดหินปูนนะครับในบางกรณีการขูดหินปูนที่คุณหมอบางคนอาจจะไม่อยากใช้น้ำ นะครับในการช่วยชะตัวหินปูนขณะทำการขูดเนื่องจากว่าเกรงว่าละอองน้ำอาจจะแบบทำให้ไปโดน บาดแผลบางอย่างข้างเคียงนะครับซึ่งอาจจะทำให้มีการติดเชื้อหรือว่า ตัวบาดแผลไม่สะอาดนะครับจำเป็นจึงจำเป็นต้องใช้ตัวหินปูนหัวหินปูนให้เกิดการทอหินปูนออกโดยไม่อาศัยน้ำนะครับในกรณีนี้นะครับถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีการใช้น้ำเข้ามานะครับจะทำให้หัวขูดหินปูน นะครับ มีแค่การสั่นอย่างเดียวโดยไม่มีน้ำ นะครับ ซึ่งการสั่นอย่างเดียวโดยที่ไม่มีน้ำออกมาจะส่งผลให้ตัวด้ามตรงนี้นะครับมีความร้อนเกิดขึ้น นะครับซึ่งวิธีการแก้ปัญหานะครับให้คุณหมอทำการจุ่มสายตรงนี้เข้าไปยัง ตัวถังน้ำเลยหรือว่าตัวกระป๋องน้ำอะไรก็ได้นะครับจุ่มให้ท่วมตัวสายเลยนะครับ แล้วก็ทำการกดเครื่อง นะครับ เพื่อให้ตัวน้ำจากทางด้านนอกนะครับที่เราจุ่มเข้าไปนะครับเป็นอุณหภูมิหล่อเลี้ยงตัว ด้ามจับนะครับไม่ให้มีความร้อนมากเกินไป นะครับหลังจากนั้นก็ใช้ทำการขูดเมื่อทำการขูดแล้วรู้สึกว่าตัวด้ามยังมีความร้อนอยู่ก็ให้ทำการจุ่มน้ำอีกรอบ นะครับแล้วก็ใช้ทำการขูดต่อการที่เราไม่เอาน้ำนะครับมาใช้ในการขูด อย่างที่ว่าไปก็คือจะส่งผลให้เรื่องของอตัวสายมันเกิดความร้อนมากขึ้นนะครับจึงจำเป็นที่ว่าการขูดถ้าเกิดสมมติว่ามันมีน้ำเข้ามา ในตัวท่อนี้ก็จะส่งผลให้ตัวท่อไม่เกิดความร้อนและสามารถใช้งานได้นะครับ